เจ๊ง้อ
แฟนเขาคงมา
ไม่รู้เรื่องแน่
ใครให้มา
เหมียวให้แลกไงแบงค์แรก มันมีแลกด้วยกับอัน
ให้ นับให้ครบใช่ไหมนับใช่ไหม
เออเนี่ย
มันเสือกยกเก้าอี้ไป
เดี๋ยว
อะทำไมไปให้เขายกไปล่ะ
ไอ้ หัวไอ้นั่นไอ้ไอ้ไอ้อะไรอะมันยกไปไม่รู้มันมันบอกว่ามันจะเอาไปให้นายหน่อย
อันนี้จ้ะ เสียบให้ไหมหรือว่าจะถ่ายหรือจะยังไง
เฮ้ย
ไม่ให้มันก็จะเอาจะไปว่าอะไรกับมันอ่ะ
แล้ว มึงก็บอกเลยว่ากูไม่มีนั่ง
พี่ช่วยเสียบให้
ก็มันบอกมันจะขอไปเดี๋ยวเดียวมันไปเอากับมันนะโอ้จะยุ่งกับมันปวดหัว
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวเสร็จ
มันไม่เอามาอยู่แล้วเรารู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จกฐินเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็พันหนึ่ง
ส่งผลบุญให้พี่ด้วยนะครับ
สาธุ
ถ้าอย่างนี้ไม่รวม
เจ๊เจ๊แยกอย่างนี้พันหนึ่ง
เออเออได้ได้
นะแล้วก็แบงค์พันก็พันหนึ่งเพราะมันให้เรามาเจ็ดพันกับแบงค์ย่อยด้วย เพราะเดี๋ยวเราต้องส่งคืน ตามจำนวนนะ
นับอย่างนี้ให้เจ็ดพัน
เออใช่จะแบงค์ย่อยแบงค์ที่เหลือนั่นน่ะให้รวมเจ็ดพัน